คอมเมนต์ชาวกัมพูชาแทบรับกันไม่ได้กันเลยทีเดียว หลังจากที่วอลเลย์บอลชายไทยของเราถล่มแบบยับเยินกันเลยทีเดียว ถล่มทีมชาติกัมพูชาไป สามต่อศูนย์ เซต เป็นการประเดิมปิดท้ายในการเป็นแชมป์ในรายการซีวีลีกสนามแรกได้สำเร็จ แต่กัมพูชาน่ะยังไม่ชนะใครเลยสักทีม ทำให้ชาวกัมพูชาบางคนน่ะรู้สึกท้อแท้กันเลยทีเดียว จบควันหลงไปหมาดเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลซีวีลีกในวันที่ ห้า แล้วคู่ไฮไลท์ก็มาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เป็นคู่ระหว่างวอลเลย์บอลของไทยเราเรานั้นก็จะเจอกับทีมชาติกัมพูชาในนัดปิดท้าย แล้วผลในคู่นี้พวกท่านน่ะน่าจะดูแล้วนะครับว่าใครน่ะเป็นฝ่ายเอาชนะ ปรากฏว่าเราน่ะเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไป สามต่อศูนย์ เซต แบบชนิดว่าสู้แทบไม่ได้เลยนะครับโดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วเซตสุดท้ายนี้แบบขาดลอยเลย ยี่สิบห้าต่อสิบหก โดยรูปเกมในวันนี้ของเราน่ะอาจจะพลาดเยอะหน่อยนะครับในช่วงต้นเซต แต่พอเรารวมสมาธิได้วอลเลย์บอลของทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เก่งอยู่แล้ว เราน่ะสามารถพิชิตกัมพูชาตั้งแต่เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง แบบเซตที่สามได้ ยิ่งในเซตหนึ่งกับเซตสามนี่เป็นเกมของเราโดยสิ้นเชิง แม้ว่าในเซตที่สองกัมพูชาน่ะอาจจะสูสีกับไทยหน่อย แต่ไทยน่ะก็พิชิตกัมพูชาได้เรียบร้อยเลย หลังจากไทยถล่มกัมพูชาแบบราบคาบไป สามต่อศูนย์ เซต ทำให้ไทยน่ะคว้าแชมป์เลกแรกได้สำเร็จนะครับ ด้วยผลงานเอาชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มีทั้งหมด เก้า คะแนน ไทยน่ะสามารถคว้าแชมป์ในซีวีลีกสนามแรกได้สำเร็จ แล้วในภารกิจต่อไปคือสนามที่สองที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ เรานั้นร่วมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยกันนะครับ หลังจากวอลเลย์บอลของเขมรนั้นโดนไทยถล่มไปยับเยินทำให้ชาวเขมรบ่นยับกันเลย ว่าแพ้ใครแพ้ได้แต่อย่าแพ้ประเทศไทย แต่ตอนนี้ก็แพ้ประเทศไทยเรียบร้อยเลยนะครับ เอาละครับทุกท่านเราไปฟังทัศนคติของชาวเขมรกันครับ คอมเมนต์ชาวเขมรท่านแรกครับ ว่าแล้วเรานะแพ้ให้กับประเทศไทย สามต่อศูนย์ เซต ฉันนั้นรับไม่ได้จริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราน่ะจะแพ้ให้กับประเทศไทย แต่เป็นสมัยก่อนทีมชาติกัมพูชาของเราน่ะเคยเอาชนะประเทศไทยนะบ่อยเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ คนไทยนะคงหัวเราะเราแทบแย่เลย เพราะว่าเราแพ้ให้กับประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ดูสิฉันนั้นเหนื่อยเหลือเกินกับการดูวอลเลย์บอลทั้งหญิงทั้งชาย เรานะแพ้ให้กับประเทศไทยทั้งหญิงทั้งชายเลย ยิ่งเป็นการแพ้ให้กับคู่อริอย่างประเทศไทยฉันนั้นรู้สึกท้อเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่คิดว่าทีมกัมพูชาของเราน่ะจะแพ้ให้กับประเทศไทย สามต่อศูนย์ เซต เราน่ะยังสู้กับฟิลิปปินส์สูสีกว่านี้อีก คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่คิดว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างนี้เลย เราน่ะไม่มีผู้สนับสนุนอย่างจริงจังในเรื่องวอลเลย์บอล ผมน่ะขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนเลยนะ อดทนเข้าไว้ การแพ้ไทยในวันนี้เราน่ะเพื่อเอาชนะในวันข้างหน้า คอมเมนต์คนต่อมาครับ สมาคมของวอลเลย์บอลของกัมพูชาของเราน่ะต้องจริงจังแล้ว เราน่ะอยากจะแพ้ไทยหรือไงกัน คอมเมนต์คนต่อไปครับ คิดว่าจะได้กินอาหารไทยแบบอร่อยอร่อยสักหนึ่งชุด แต่กลับกันเลยไทยน่ะคงได้กินอาหารเขมรแทน คอมเมนต์คนต่อไปเลยครับ มันพังยับเยิน มันพังยับเยิน มันพังยับเยินเหลือเกิน กัมพูชาของเราน่ะแพ้กับประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ พี่ชาย ฉันน่ะแทบจะดูไม่ไหวอยู่แล้ว ฉันน่ะตั้งหน้าตั้งตารอดูแมตช์กัมพูชากับแมตช์ไทยซึ่งมันเป็นแมตช์หยุดโลกเลย และในท้ายที่สุดความฝันของฉันนะไม่เป็นจริง ที่เราน่ะจะเอาชนะไทยในเรื่องวอลเลย์บอล คอมเมนต์คนต่อมาครับ เราน่ะมีการแข่งสามวันติดต่อกัน แต่ประเทศไทยน่ะเขาได้พักผ่อนหนึ่งวัน แล้วนี่แหละมันเป็นสาเหตุว่าทำไมกัมพูชาน่ะถึงแพ้กับประเทศไทย เพราะว่าเราเหนื่อยจากแมตช์เมื่อวาน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมกัมพูชาของเรานะก็ทำเต็มที่แล้วไม่เหมือนไทย ไทยน่ะพักผ่อนตั้งหนึ่งวัน ทีมกัมพูชาของเราน่ะแพ้ก็ไม่แปลกอะไรหรอก คอมเมนต์คนต่อมาครับ รูปเกมวันนี้เราน่ะสู้ให้กับประเทศไทยไม่ได้ เพราะว่าประเทศไทยน่ะเขามีประสบการณ์ในนานาชาติเยอะกว่าเรา เราน่ะแทบไม่มีประสบการณ์ในนานาชาติอะไรเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ อย่าเพิ่งเอาการแข่งขันนี้ไปใส่ใจเราเลย เราน่ะแทบจะแพ้ไทยอยู่แล้ว เพราะว่าเราน่ะแพ้ประสบการณ์ของไทยเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถ้าเป็นทีมวอลเลย์บอลของกัมพูชาสมัยก่อนนะ รับรองว่าคงเอาชนะประเทศไทยชุดนี้ไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ รูปเกมของเราในวันนี้เราน่ะสู้ไทยไม่ได้เลย พอเรานำเราน่ะก็มีความผิดพลาดมากมายเหลือเกิน ดูอย่างไทยสิเขาน่ะแทบไม่ค่อยมีความผิดพลาดนัก คอมเมนต์ของชาวคอมเมนต์ต่อมาครับ ที่เราแพ้ในวันนี้นะ เพราะว่าเขาน่ะมีเงินเยอะกว่าเรา ถ้าเกิดเรามีเงินเยอะเท่าประเทศไทย รับรองว่าสมาคมของเราน่ะคงไปไกลกว่านี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ โค้ชของกัมพูชาคนนี้เคยทำเอาชนะประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็เป็นคนทำให้แพ้ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่ได้รับชัยชนะอีกแล้ว ฉันนะรู้สึกท้อเหลือเกินเกี่ยวกับดูรายการเนชั่นลีกของเรา คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฟอร์มการเล่นของเราวันนี้ไม่ค่อยดีนัก ดูไทยสิเขายังมีความสม่ำเสมอมากกว่าเรา บ้านหมายเลขสองนี่เขาดีกว่าเราอีกในเรื่องวอลเลย์บอล คอมเมนต์คนต่อมาครับ กัมพูชานะแพ้แค่เรื่องวอลเลย์บอลเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดเป็นเรื่องฟุตบอลกัมพูชานะเอาชนะประเทศไทยไปสี่ประตูต่อสอง คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันนี้กัมพูชาเล่นโคตรแย่เลย คอมเมนต์คนต่อไปครับ กัมพูชาของเรานะแทบจะจบสิ้นแล้วในเรื่องวอลเลย์บอล ยิ่งในเนชั่นลีกในปีแรกเราน่ะจะตกชั้นเลยหรือไงกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่ชายของเราน่ะเขาอยู่ระดับคลาส A เลย ส่วนพวกเราน่ะอยู่ระดับคลาส B คลาส C คอมเมนต์คนต่อมาครับ มันดูแย่ไปหมดเลยนะสำหรับในแมตช์นี้ วอลเลย์บอลของเราเน่ะเล่นเพื่อตัวเองเลยหรือไงกันไม่เล่นเพื่อชาติ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมกัมพูชานี่เขามีสโลแกนหรือไงกัน ว่าประเทศแห่งความสนุกสนานเราน่ะจะเล่นเพื่อตกชั้นหรือไง คอมเมนต์คนต่อมาครับวอลเลย์บอลของเราก็ไม่ดี ฟุตบอลก็ไม่ดี กีฬาของเราน่ะจะมีดีอะไรบ้างเนี่ย ผมนะรู้สึกโกรธเหลือเกินที่เราน่ะแพ้กับประเทศไทย ผมน่ะท้อแท้เหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ โค้ชคนนี้ก็เคยทำทีมเอาชนะประเทศไทยสมัยก่อนนะ แต่พอปัจจุบันไทยน่ะดีกว่าพวกเราอีก คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยครับ ทีมกัมพูชาน่ะเราคงสัมผัสของจริงได้เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วนัดนี้เราก็แพ้ให้กับประเทศไทยอีก ไม่รู้ว่ากัมพูชาน่ะจะโดนไทยล้อหรือเปล่า คอมเมนต์คนต่อมาครับ กัมพูชาทีมนี้เล่นขี้เกียจเหลือเกิน ถ้าเกิดเป็นชุดสมัยก่อนน่ะน่าจะทำได้ดีกว่านี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์กัมพูชาของเราน่ะคงไม่ได้กินข้าวมาก็เลยอ่อนแรงไปหน่อย คอมเมนต์กัมพูชาต่อมาครับ ถ้าเกิดเราเล่นแข็งแกร่งกว่านี้นะ ถ้าเกิดเราเล่นอย่างเกมที่ฟิลิปปินส์เราน่ะคงทำให้ไทยเหนื่อยกว่านี้อีก แต่สถานการณ์มันกลับกันเลย เพราะว่าไทยน่ะคุมเกมเราเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การเล่นในวันนี้ของทีมชาติกัมพูชาฉันนะรู้สึกท้อแท้เหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ กีฬาของกัมพูชาเจอไทยทีไรมักจะไม่แข็งแกร่งทุกที เราน่ะแพ้เพราะจิตใจหรือไงกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ เรานั้นไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยเลย เพราะว่าเราน่ะจิตใจอ่อนแอ เราน่ะช่างอ่อนแอเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ซีวีลีกวันนี้ทำให้ฉันน่ะเสียใจเป็นพิเศษ เพราะว่าเราปะทะคู่อริอย่างประเทศไทย แต่ผลทั้งหมดน่ะมันสิ้นพังทลายไปหมดเลย เพราะว่ากัมพูชาน่ะแพ้กับประเทศไทยแบบราบคาบ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ โค้ชคนนี้ก็ทำให้เราน่ะเคยเอาชนะประเทศไทยมาแล้ว แต่ผ่านไปแค่สองปีเท่านั้นประเทศไทยน่ะกลับเอาชนะเราได้ซะงั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะแน่นหน้าอกไปหมดเลย เพราะว่าไทยนะเอาชนะเรา เรานะแพ้กับประเทศไทยฉันนะเจ็บใจเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับสามศูนย์อีกแล้วเหรอเนี่ย เราน่ะจะแพ้สามศูนย์ทั้งนัดไม่ได้นะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ตั้งแต่เซตที่หนึ่งเป็นต้นมา ผมนะกลับไปนอน ผมนะขี้เกียจจะดูอยู่แล้ว แล้วผมรู้เลยว่าเราน่ะจะแพ้ให้กับประเทศไทยสามต่อศูนย์เซต คอมเมนต์คนต่อมาครับ แพ้ใครแพ้ได้แต่อย่าแพ้ประเทศไทย เห็นไหมเราน่ะแพ้ประเทศไทยสามต่อศูนย์ คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับ ถ้าเกิดเรามีสิบเกมเล่นกับประเทศไทย เราน่ะก็คงแพ้สิบเกมนั่นแหละ เพราะว่าศักยภาพเทคนิคของเราน่ะด้อยกว่าไทยเยอะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ จบสิ้นแล้ว จบสิ้นแล้ว ทีมของเราน่ะแพ้ไทยช่างน่าเสียดายเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ก่อนหน้านี้ฉันนะไม่คิดว่าทีมกัมพูชาของเราน่ะจะแย่ถึงขนาดนี้ ในเรื่องต่างๆนานาเรานะแพ้กับประเทศไทยหมดเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ รูปเกมก็สู้ไม่ได้ เทคนิคก็สู้ไม่ได้ การแก้เกมก็สู้ไม่ได้ นักกีฬาก็สู้ไม่ได้ อะไรก็สู้ไม่ได้สักอย่าง คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันนี้เป็นเกมที่ช้าของกัมพูชาไปหมดเลยนะ คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับ มันถึงจุดสิ้นสุดด้วยยังไงกันวอลเลย์บอลชายของกัมพูชา คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับ ทำไมวอลเลย์บอลชายกัมพูชาสมัยก่อนเราเก่งกว่าไทยเมื่อสองปีแล้วเราน่ะยังเอาชนะไทยได้เลย แม้ว่าเราน่ะจะพยายามหนักแค่ไหน แม้ว่าเราน่ะจะฝึกฝนหนักแค่ไหนก็ตาม เรามักนำไทยอยู่หนึ่งก้าวเสมอนั่นแหละในเรื่องวอลเลย์บอลชาย แล้วมีเพียงแค่อินโดนีเซียเท่านั้นแหละที่เราน่ะศักยภาพน่ะเท่ากัน แต่ในตอนนี้เราน่ะแทบเอาชนะใครแทบไม่ได้เลย และวันนี้เราน่ะแพ้กับประเทศไทยอีก คอมเมนต์คนต่อมาครับเอ้ยเราน่ะเต็มที่อยู่แล้ว ฉันน่ะอยากจะร้องไห้แย่ๆอยู่แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ระดับของเราน่ะลดลงมากเลยไงกัน เมื่อก่อนน่ะเรายังเอาชนะทีมพวกนี้ได้เลย ดูอย่างเราน่ะยังเอาชนะประเทศไทยเกือบทั้งสองครั้ง แต่พอมาในตอนนี้ฉันรู้ว่าผู้เล่นของเราน่ะใหม่ แต่ไม่น่าเชื่อนะนะ ว่าประเทศไทยน่ะจะใช้เวลาแค่สองปีเท่านั้นจะอยู่สูงสุดในวอลเลย์บอลของซีวีลีก เพราะว่ากัมพูชาสมัยก่อนของเราน่ะเคยเอาชนะประเทศไทยมาแล้ว แล้วนี่ก็เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากคอมเมนต์ชาวเขมรเขมรนะเคยเอาชนะเสียมาแล้ว เคยเอาชนะเวียดนามมาแล้ว ดูสิดูตอนนี้พวกเขาน่ะเหมือนซ้อมกับประเทศเราเลย ฟอร์มการเล่นของกัมพูชาในวันนี้ไม่ไหวเหลือเกิน จะแพ้ สามศูนย์ ต่อทุกนัดไม่ได้นะ จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวกัมพูชา หลังจากที่กัมพูชาน่ะแพ้ให้กับประเทศไทยไป สามต่อศูนย์ เซตโดยความเขี้ยวน่ะสู้ประเทศไทยเลยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยน่ะมีความเขี้ยวของกัมพูชาเยอะ แม้ว่าจะโดนนำกับ สามสี่ คะแนน แต่ก็เป็นไทยน่ะกลับเอาชนะกัมพูชาไปแบบขาดลอยเลยนะครับที่หลัง เพราะว่าไทยน่ะมีประสบการณ์มากกว่านั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน